สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับวันนี้ผมก็จะนำเสนอ พระเครื่องที่แพงที่สุดในโลกครับ ผมก็จะ นำในเรื่องของพระเครื่องนะครับนะ ที่มีอยู่กับผู้ใด ถ้าห้อยอกห้อยใจไว้ อยู่ในใจแล้วก็จะ ปลอดภัย ต่อเขาเรียกว่า ปืนผาหน้าไม้ครับผม จะ ขยายให้ฟังว่าพระเครื่อง ที่อาจจะมีคนที่มองข้ามครับ นั่นก็คือในเรื่องของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ที่ให้พระเครื่องมาห้อยเอ่อมาห้อยไว้ในใจ อยู่แล้ว สองพัน กว่าปี ถ้าใครเอาห้อยไว้ในใจห้อยไว้ที่อกห้อย ไว้ต่อเนื่องโดยตลอดไปแล้วนั้นก็จะคาดแคล้วครับในเรื่องของ อ่า คนที่ นะจะมาคิดทำร้ายทำลายหรือปืนผาหน้าไม้ อะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่เกิดกับบุคคล นะครับนะ ผู้นี้นะครับนะ ที่เรา ได้ห้อยเขาเรียกว่าได้แขวนพระเครื่องเอาไว้ นะครับนะพระเครื่ององค์นี้ นะครับนะ ซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือในเรื่องของ สังคหวัตถุสี่นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะต้องขอเกริ่นและนำเสนอว่า ทำไมคน นะครับนะจึงมองข้ามในเรื่องของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นของแท้ของแท้แน่นอน นะครับนะที่ สามารถคุ้มครองให้เรานั้น อยู่รอดปลอดภัยเกี่ยวกับภัยอันตรายต่างๆที่คน เขา จะคิดทำลายเรา ก็สามารถที่รอดพ้นไปได้ครับ นี่คือในเรื่องของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเสมือนพระเครื่อง ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกครับ เพราะมีอยู่กับผู้ใดแล้วนั้น ก็จะสามารถ นะครับนำพาให้ตัวเองนั้น เจริญรุ่งเรืองนะครับนะ ตลอดไปด้วย นะครับนะในเรื่องของ อนำ สังคหวัตถุ สี่มาไว้ นะครับนะ ในอกในใจหรือมาห้อยมาแขวนไว้ ที่อกที่ใจ ท่านก็จะ มี ความสุขความเจริญ นะครับนะ อาจะคิดทำสิ่งใดนั้นก็จะประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับ เพราะสังคหวัตถุ สี่นั้น เป็นเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติของตัวของเรานั้นไม่ให้เกิดอุปเอ่อไม่ให้เกิดปัญหาอุปสรรค ไม่ให้มีภัยอันตรายไม่มีใคร อาจะคิดทำร้ายเราเพราะเรา มีพระเครื่อง นะครับนะที่คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่นั่นก็คือสังคหวัตถุสี่ครับ สังคหวัตถุสี่นี้มีอะไรบ้างนะผมก็จะนำเสนอให้ท่านได้รับฟังว่า หนึ่งนะครับนะ ทานครับสละปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปันครับ นี่คือเป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยว อ่ากับ ตัวเราที่เรามอบสิ่งของ นะครับหรือแบ่งปันนะครับนะสิ่งของหรือทรัพย์สินของเรา แก่คนที่ เราไว้เนื้อเชื่อใจหรือเป็นคนที่ อ่าไม่คิดทำร้ายเราหรือเป็นคนที่ อ่า มีฐานะยากจนแต่ก็มีการความประพฤติปฏิบัติดี อ่ามีในเรื่องของความกตัญญูกตเวที อ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ท่าน นะครับปันให้ไปแล้วนั้นก็มีแต่ผลดี นะครับนะไม่มีผลเสีย ก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าความผูกพันรักใคร่กัน โอบอ้อมอารีกันนะครับนะ อ่าสิ่งไหนที่ มีภัยพยันตรายมาถึงเราเขาก็คอย ปกป้อง นะครับนะให้เรา นี่คือสละปันสิ่งของของของตนแก่คนที่ควรให้ปันครับ สองนะครับนะในเรื่องของปิยวาจา นะครับนะ ปิยวาจานี้ก็ เจรจาวาจา ที่อ่อนหวานครับ นี่ก็เป็นในเรื่องของ คำพูดคำจาของเราถ้าเราพูด นะครับนะวาจาที่ไพเราะ พูดแล้ว มีน้ำเสียงที่ทำให้เรานั้น อ่า เป็นคนที่ มีคนอื่นอยากจะ อยู่ใกล้อยากจะฟังอยากจะพูดคุยด้วย นะครับนะจะทำอะไรก็ ไม่มีศัตรู นะครับไม่มีศัตรูหมู่มารหรือ ใครจะคิดทำร้ายก็ ก็ไม่มีเพราะเรานั้นไม่เป็นคู่ทะเลาะกับผู้อื่น เออหรือไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีในเรื่องของ เอ่อไม่มีในเรื่องของไอ้ ผู้ที่คิดจะคิดทำร้ายทำลายเรา นะครับนะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น มันเป็นเรื่องของ การที่เรานะครับนะ การที่เรา ขอโทษนะครับนะเพราะว่า ผม พูดไปด้วยต้อง ถือในเรื่องของ <coughs> ขอโทษครับ ในเรื่องของถ่ายคลิปไปด้วยนะครับนะแล้วก็ดูแล ควายไปด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ นี่ในเรื่องของสังคหวัตถุสี่ ในเรื่องของพระเครื่องที่ทุกคนสมควรที่จะห้อยแขวนเอาไว้ ที่อกที่ใจแล้วปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง คนนั้นก็จะ ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่หนังเหนียวก็แล้วกันนะครับนะใครคิดทำลายทำร้ายนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำลายเราได้ครับ ต่อมานะครับอัตถจริยานะครับนะความประพฤติ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ ผู้อื่น คิดทำอะไรก็เขาเรียกว่า อ่าเป็นจิตอาสานะครับนะ ทำอะไรก็ คิดช่วยเหลือแต่ อ่าเพื่อนฝูงคิดช่วยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อ เพื่อนบ้านต่อชุมชนแต่สังคม นะครับนะ ก็มีคนแต่ที่จะรักใคร่ นะครับนะไปไหนก็มี อ่าเพื่อนมี มิตรมีญาตินะครับนะ ใครก็ไม่มาเป็นศัตรูกับเรา นะครับนะ ในเรื่องของความประพฤติของเรา นะครับที่ทำไปแล้วนั้น มีแก่ประโยชน์ของ หมู่บ้านชุมชน แล้วก็ประเทศชาติด้วยนะครับนะนี่คือในเรื่องของ อ่าพระเครื่องที่พระพุทธเจ้ามีไว้ให้ในเรื่องของป้องกันปืนผาหน้าไม้ ป้องกันในเรื่องของ อ่าชีวิตของเรา ที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้ในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ ปืนผาหน้าไม้ที่คนคิด อ่าที่ จะกลั่นแกล้งคิดจะ ทำลายทำร้ายเราก็เป็นเครื่องเป็นเกราะป้องกันให้ท่านได้นะครับ ต่อมานะครับนะสมานัตตตานะครับนะความเป็นคน ที่มี ตนเสมอไม่ถือตัว นี่คือก็เป็นสิ่งที่ เห็นได้ชัดครับคนเรานั้น ถ้า มีความ อ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ ไม่ลืมตัวเป็นคนที่เสมอ ตัว ทำ อะไรก็เสมอต้นเสมอปลาย นี่ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวนะครับนะ แก่จิตใจ อของผู้อื่น ไว้ได้ ให้เป็นมิตรเป็นเพื่อนให้เป็น เขาเรียกว่า อ่าเป็น เป็น ความโอบอ้อมอารีเป็น เพื่อนฝูงเป็นเพื่อนบ้านเป็น เพื่อน อ่า มีมากมายก็ทำให้เรานั้น ไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มี คนคิดจะมาทำลายทำร้าย นะครับนะ ก็ป้องกันในเรื่องของ อ่าป้องกันในเรื่องของปืนผาหน้าไม้ป้องกันในเรื่องของ การทะเลาะ นะครับนะผิดเถียงกัน ก็เพราะว่าคนเรานั้น มีเกราะป้องกันนั่นก็คือหลวงพ่อสังคหวัตถุสี่ นะครับนะของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือพระเครื่องที่แพงที่สุดในโลกแล้วก็มีราคา อ่าสูงที่สุด ถ้าบุคคลผู้ใด พกไว้ในใจพกไว้ที่อกพก ไว้ตลอดต่อไปอย่างต่อเนื่อง จะต้องคาดแคล้วจากปืนผาหน้าไม้ ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าได้อย่างแน่นอนครับ ครับขอบคุณครับผมขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็อย่าลืมนะครับนะ กดกระดิ่งและ subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อไป นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญส่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ